สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผม ManueL นะครับ และในคลิปนี้อยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้อยู่กับคีร่า top 1เซิร์ฟนะครับ ชื่อว่าอาเทนานั่นเองนะครับผม ตัวของคีร่าเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเนาะ เป็นป่า tier S ที่ติด meta ทุกซีซั่นอยู่แล้วนะครับ มีของเมื่อไหร่นะครับโหเล่นสนุกเล่นมันมากๆนะครับ และในเกมนี้นะครับอยู่ใน rank ประมาณ 170 ดาวนะครับ เป็น rank ท้ายซีซั่นนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับแต่ก่อนเข้าไปรับชมนะครับ ผมก็จะมาแจกเซต rune item พลังแฝงที่น้องเขาใช้ก่อนเลยนะครับ เริ่มจาก rune นะครับ สีแดงใช้เป็น rate 10 เม็ดนะครับ สีม่วงสปิริต10 เม็ด สีเขียวใช้เป็น Strength 10 เม็ดนะครับ พลังแฝงนะครับ น้องเขาจะใช้เป็น Curse of Death นะทุกคน มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกคือเป็น Loki Curse รองเท้าเจาะเวท ดาบตีไว Zweihander มงกุฎเวท Diadem นะครับ เจาะเกราะ Staff of Nuln แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกแก้ว Arctic Orb นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของคีร่า top 1นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ
สายหนังไม่ควรพลาดกับ Netflix 4K เลือกชมได้ทั้งมือถือ iPad คอม และทีวี มีทั้งโปรรายวันรายเดือน และพิเศษกับโปรหัวบ้านถาวรในราคาสุดคุ้ม เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นคอหนังแบบไหน ร้านมีให้คุณเลือกครบจบในที่เดียว มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถสแกน QR Code หรือ Line แอดได้ที่ @sharkpm ได้เลยนะครับ
มาครับ มาดูคีร่าอันดับ 1 เดินเกมกันนะครับทุกคน ซึ่งในเกมนี้นะครับก็มีพี่เบสไมอามี่ด้วยเนาะถ้าทุกคนเห็นต้นคลิปนะครับ พี่เบสเขาเล่นมูราดนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าน้องอาเทนาเนี่ยเขากดมากี่คนนะครับ ตัวของคีร่านะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ รู้จักเป็นอย่างดีแหละนะเพราะว่าเป็นป่าที่ติด meta มานานมากๆนะครับ เป็นป่า tier S เลยเนาะส่วนใหญ่นะครับก็จะ เจอแทบจะทุกเกมเลยนะครับคือ patch ปัจจุบันเนี่ยป่าก็จะเจอพวกซินนะครับคีร่าบีโรเอรันดอร์เนาะที่เจอส่วนใหญ่นะครับคีร่าก็ เป็นแบบฮีโร่สามัญประจำบ้านนะครับแล้วคือเป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายมากๆนะครับเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเล่นง่ายกว่าบิโรเล่นง่ายกว่าซินเนเทียอีกนะทุกคน คือแค่เหยียบแล้วก็ตามด้วย skill 2เนี่ยแค่นี้ก็ burst ศัตรูชุดเดียวตายได้เลยนะครับโอเคครับอันนี้น้องเขาก็เริ่มจาก buff ฟ้านะครับ เป็น skin FMVP นะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ลงไปเนี่ย rank ก็น่าจะรีประมาณวันหรือ 2 วันแล้วนะครับ ทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับ คือ คีร่าเนี่ยมันก็ยังเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้ถูกปรับอะไรเนาะไอเทมก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ ตรงนี้ เจอทางด้านของซินเนเทียนะทุกคน ฮีโร่ meta ปะทะฮีโร่ meta นะครับ คือน้องอาเทนาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยน้องเขาเป็นอดีตอ้อย top 1ด้วยนะครับ แต่ในซีนี้เนี่ยน้องเขามาดันคีร่าเนาะ ผมก็อยากดูอ้อยของน้องเขานะครับน้องเขาเนี่ยเล่นอ้อยเก่งมากนะครับ นะครับฟาร์มเสร็จนะครับมาดัก L ขวานะครับ และกบรวบให้สวยนะครับ kill แรกก็เรียบร้อยครับผม first blood ลิเลียน่านะครับ เนี่ยคือแค่ท่า1นะครับกระโดด skill 2 3 ทีนะครับแล้วก็ตามด้วย skill 1ซ้ำนะครับพวกตัวบางๆเนี่ยมีโอกาสตายได้แล้วนะทุกคน ตรงนี้ก็มาเอา Object มังกรนะครับ basic อยู่แล้วนะครับผมต้นเกม Object มังกรสำคัญกว่า Object Dark นะครับ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนจะเล่นค่อนข้างสุดนะเพราะว่า carry เป็นแวนด้วยเนาะเล่นต้นเกมหนักๆนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับต้นเกมก็มี แวนกับกบพยุงให้นะครับ late game ก็จะมีคีร่ามูลาดนะครับ คู่กลางก็เป็นตูเลนกับ กบนะทุกคน ครับก็ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับใน patch ใหม่เนี่ยเห็นว่ามีฮีโร่ถูก buff มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ อยากดูฮีโร่ตัวอะไรก็ช่วยกันดันเมนต์มานะทุกคน ผมก็จะลงพวกตัว meta บ้างตัวนอก meta บ้างนะครับ เข้ามาวน timing นะครับปกติอยู่แล้วเนาะคือตัว late game เนี่ยจะต้องเน้นหาเงินให้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะมีของออกไปไล่ kill เนาะ มันทำเกมง่ายนะครับ อันนี้ครับก็ เวลา ulti หมดนะทุกคน skill 1กับ skill 2ก็จะ reset นะครับสามารถใช้ซ้ำได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ulti เนี่ย ถ้าเป็นคีร่าเข้ามาแรกๆเลยนะจะโกงมากนะเพราะว่า เมื่อวิ่งเข้าไปในหินอะไรเงี้ยคีร่าจะหายตัวด้วยนะครับคือแบบ ดักฆ่าได้โคตรที่จะง่ายเลยนะครับ patch นี้ก็ถูกปรับให้มัน เล่นสมดุลขึ้นเนาะจะได้ตัวไม่โกงไปแต่จริงๆอ่ะตัวมันก็เก่งมากๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เหยียบชุดเดียวนะครับนี่ skill ยังไม่ทันรีเลยนะทุกคนชุดเดียวหายไปเลยนะครับผม ก็ item ที่น้องเขาก็จะออกเป็นรองเท้าเจาะเวทนะเนาะ อาจจะเปลี่ยนเป็นกัน CC late game ก็เป็นได้นะครับคือต้นเกมเนี่ยจะเน้นแบบ damage นะ ขึ้นโลกิเคิร์ดมานะครับ4 นาทีพอดีนะครับคือ timing เป๊ะมากๆเลยนะทุกคนขึ้นมา เอาป้อมบนนะครับกับพี่เบสนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะขึ้นเป็นดาบตีไวสเวเฮนเดอร์นะครับ เป็นแบบ item signature ของคีร่าเลยนะ item ชิ้นนี้โอเคก็กลับมาวน timing นะครับ อันนี้น้องเขาก็จะเน้น up ไปที่ skill 2นะทุกคนซึ่ง skill 2เนี่ยเป็น skill ที่หลบ damage ได้ดีมากๆนะครับ สามารถแบบเข้าไปล้วงแล้วมันยื้อให้เพื่อนตามเราให้ทันได้นะทุกคน skill นี้ ถ้าคนใช้เป็นเนี่ย มันจะเข้าแล้วออกได้นะครับ แต่ก็ต้องกะเวลาตอน ulti หมดให้ดีด้วยนะทุกคน เดี๋ยวข้างล่างก็เกิด fight กันนะครับ fight กันนัวมาก อันนี้น้องเขาไปไม่ทันก็ ทำเลนบนนะครับ แต่ป้อมกลาง ลงไปทันไหม ใช้แท่นกระโดดนะครับ ไปหาซินเทีย แล้วก็ต้องเคลียร์ creep นะครับ เป็นป่า late game เหมือนกันเลยนะซินก็ late แล้วหลังปรับมาเนี่ยก็เป็นที่นิยมของผู้เล่นใน rank นะครับ แล้วก็ในการแข่งขันด้วยเนาะ ปรับมาให้เล่นง่ายมากขึ้นนะครับ ตัวเลนเขาก็เล่นดีนะทุกคนเกมนี้เห็นปะ1แลก2นะ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลย อันนี้ก็ ต้นเกมนะครับ หาตังไปเรื่อยๆนะครับทำเกมตาม timing ที่เราไปจบเนาะ ถ้าตรงไหนแบบ ไม่มี fight ก็แยกไปฟาร์มนะครับ ตรงไหนมี fight ก็คอยช่วยเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แนวทางการเล่น ฮีโร่ late game นะครับ ไม่ต้องไปแบบท้าต่อยท้าตีเขามากนะครับ คือต้องรอมีของก่อน เดี๋ยวค่อยเฉิดฉายทีเดียวเนาะ สามารถแบบเข้าไป solo queue ตัวบางๆได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับได้ Spelltender แล้วต่อไปก็จะออกเป็นมงกุฎเวท Diadem นะครับ เพิ่มพลังเวทเนาะ ตรงนี้ก็มาดักนะครับ เพื่อ จะได้สักหนึ่งคนนะ ถ้าไม่มีก็มาเอา Object Dark นะครับ เล่นตาม timing นะครับ เล่นแบบชิลๆง่ายๆนะครับ ใครที่หาแนวทางการเล่นคีร่าอยู่นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าเป็นคลิป rank สูงๆเลยนะทุกคน 170 นี่ก็ อุ้ยโห กบรวบสวยมากนะครับ แต่ว่า ตีมี่เขาชุบทันไงแล้วช็อตนี้นะครับพี่เบสเข้าไป Dimension Slash นะครับ โหแต่เพื่อนเรา หายไป2ไง โอเคครับก็ยังได้เหลียวมะมานะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับก็ถือว่ายังถูกนำอยู่นะทุกคน ป้อมก็ค่อนข้างสูสีนะครับ โอ้ตีมี่เกือบตายนะเมื่อกี้ อันนี้ก็ ฟาร์มรอเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ คือแบบน้องเขาก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรเยอะนะครับ คือ เล่นตามจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ รอของ ซินก็ รอของเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูนะ แต่ผมว่าถ้าคีร่าได้เปิดก่อนนะ โอกาสที่ซินสวนเนี่ยน้อยมากๆนะครับ คือถ้ากดเกิดใหม่ไม่ทันเนี่ย มีโอกาสโดน burst ตายได้เลยเนาะ เพราะว่าป่าเนี่ยต้นเกมเขาก็ไม่ได้ออกของกันด้วยนะครับ แล้วคีร่าเนี่ยเป็น assassin damage เวทนะทุกคน ครับก็สำหรับเม็ดส้มคนไหนหรือว่า top 10 นะครับ ที่อยากออกคลิปนะ สามารถทัก FB มาได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทักเพจมาสอบถามได้นะครับ อยากโชว์การเล่นเกมนะครับผม ก็ยินดีรับทุกฮีโร่เลยนะครับ patch ใหม่แล้วเนาะสามารถอัปเดตได้นะครับ มันมีตัวที่แบบปรับมาเยอะไงทุกคน ตอนนี้ก็ 8 นาทีแล้วนะครับ อยู่ในช่วงกลางเกมนะครับ Object เราก็ยังคุมอยู่นะครับ ถึง score kill เนี่ยจะตามนะ แต่ว่า map เนี่ยเราก็ได้เยอะกว่านะครับ 8 นาทีนะครับ Object Dark เนี่ยจะสำคัญกว่ามังกรแล้วนะทุกคน เพราะว่า สามารถ ปล่อยไปเคลียร์ creep เลนตรงข้ามได้นะครับ คือ ให้ offlane อยู่ fight ด้วยนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปทำเลนไกลๆอ่ะเนาะ ช็อตนี้ครับผม กบเขารวบไม่โดนนะ ก็คือตามไม่ได้นะครับ ฟาร์มไปก่อน ดักพุ่มดักพุ่ม ยังไง นี่ครับโจ๊ะเรียบร้อยครับผมเนี่ยผมบอกแล้วไงทุกคน ถ้าคีร่าได้เปิดก่อนนะครับ เหยียบชุดเดียว ซินกดเกิดใหม่ไม่ทันเนี่ย ตายแน่นอนนะครับ คือมันแรงอยู่แล้วนะครับ แค่ 1 แล้วตามด้วย 2 แล้วก็ 1 ซ้ำนะครับ หายเลย ไม่แปลกนะครับที่ ป่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น tier meta นะครับ แล้วก็มาเอาป้อมล่างนะครับ แล้วคือคนเล่นเก่งๆนะทุกคน ตอนที่ ulti หมดอ่ะ เขาจะกด skill ไม่ให้โดนจับได้นะครับ แล้วแรงด้วยนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะ แต่แบบเขาจู้เก่งอ่ะ เนี่ย นะครับ ulti ปุ๊บนะครับ เข้ากะจังหวะดีๆนะ แล้วเข้าไปแบบ skill 2ชุดอะ นี่ครับก็ เกมกำลังไหลๆมาเลยนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นการบอก flicker นะ flicker mage ตรงข้ามนะครับ ให้เพื่อนรู้ว่า ยังไม่ถึงเวลานี้นะ อีกฝั่งไม่มี flicker นะ ก็สามารถหาจังหวะเล่นได้เลยนะครับ แรกสูงๆเขาก็จะบอกกันประมาณนี้นะครับ เผื่อบางคนงงไงเขาพิมพ์เลขอะไรนะครับ เพราะว่า เขานับ flicker อยู่นะครับ เป็นข้อดีนะครับ ใครที่โซโล่นะ แต่ถ้ามากับเพื่อนอ่ะ เปิดไมค์คุยจะง่ายกว่านะ ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์นะ ตรงนี้ครับก็ พยายามแบบ จะเกี่ยวเล่นเรื่อยๆนะครับ รอตามกบนะ ถ้ากบรวบสวยเนี่ยมีโอกาสที่จะจบเกมได้เลยนะครับ มันใกล้ช่วง late game แล้วอะเนาะ ตอนนี้คือแบบคีร่าสามารถไล่ฆ่าได้สบายแล้วนะครับ เนี่ยได้ เจาะเกาะมาอีกนะครับ เหยียบใครก็ตายนะตอนนี้ แล้วอีกฝั่งเนี่ยไม่มีตัวหนาเลยนะครับ มีแต่แบบบางๆ หน้าอีททั้งนั้นนะครับ แล้วตรงนี้ครับผมลิเลียเรียบร้อยครับ เข้ามาข่วน เข้าไม่ถึงตัวนะ อันนี้เป็นการ ต่อระยะนะครับ แล้วแวน โอ้โหเลี้ยวมาไม่ตายนะครับ จะโดดสวนด้วย ช็อตนี้พลาดครับผม คือโดดไปเกี่ยวซินไม่โดนเนี่ย แล้วซินเขาสวนได้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อย smooth มากนะครับ เพราะคลิปต้นฉบับเนี่ยน้องเขาไม่น่าจะอัดเป็น 60 เฟรมมานะครับ แต่ก็ ดูแบบดูรู้เรื่องนะทุกคนไม่ได้ lag เกินนะครับ เป็นที่ frame rate นะเนาะ ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Arctic Orb นะครับ ซึ่ง Arctic Orb เนี่ย สามารถกดแล้วก็สับเป็นเกิดเป็นเคียวต่อได้เลยนะครับ แต่ต้องกดให้ทันนะครับใน fight มาแล้วครับ มีการบวกกันเกิดขึ้นนะผม แล้วก็ไปช้อนฮายาเตะนะฮายาลุกขึ้นมาและ เรียบร้อยเอาโดน ulti ทูเลนต่อ เฮ้ย หรือว่าจะจบเลยหรือเปล่า เหลือแค่ซินกับเรียวมะนะครับ เรียบร้อยครับผม โอ้แต่ว่า creep อยู่ไกลไงทุกคน ต้องดูว่าจบได้ไหม อันนี้ก็บอก flick อีกแล้วนะครับ น่าจะเป็นเรียวมะใช่ไหมนั่นไงว่าละ นี่ครับ บอกงี้ครับเพื่อนก็จะได้รู้ว่าช็อตเนี้ยเรา ไล่แม่งเลยนะ มันไม่มี flick นะครับ เดี๋ยวมาก็แบบพยายามจะเข้ามาเคลียร์นะ แต่ก็ไม่ได้นะครับ น่าจะได้แค่ barrack กลางนะทุกคน แล้วก็ต้องกลับไปเคลียร์แล้วนะ เพราะว่า เลนบนกับเลนล่างเนี่ย wave ไม่ค่อยสูงนะครับ ถ้าไปฝืน fight นะครับ แล้วแพ้ขึ้นมาเนี่ย เหลือแวนตัวเดียว มีโอกาสโดนพลิกกลับมาจบได้เลยนะครับ คืออันนี้แบบ เราก็ต้อง ดูความไหวของทีมด้วยนะ ถ้าทีมไม่ไหวเราฝืน fight ต่อเนี่ย แพ้ได้เลยนะทุกคน ซึ่งปรากฏการณ์นี้ก็ เจอมาบ่อยแล้วนะครับ ตรงนี้ได้ตีมี่มานะครับ แต่ว่าเสีย object มังกรไปนะครับ ต้องทำเลนใหม่นะครับ ทำบนให้สูง ทำล่างให้สูงนะครับ เลนกลางนี้ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่ามี super creep แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ แย่ง buff แดงซินมาได้ โอ้โห โดน skill ไหนของซินนะหายไปข้อหนึ่งเลยนะครับ บนก็สูงแล้วนะครับ ดูล่างนะ นี้พยายามติ๊กให้ off เขาไปทำล่างนะครับ ถ้าล่างสูงบนสูงแล้วเนี่ย ก็ fight ได้ชิวๆเลยนะครับ มันอีกฝั่งเนี่ยมันก็ต้องแบ่งคนมาเคลียร์อยู่แล้วเนาะ ไม่อยากให้ป้อมแตก นะก็เซตเกิดเซตเคียวไปนะครับ เกมนี้กบอ่ะเขาจะเข้าไปรวบยากเนาะ เพราะว่าตีมี่เนี่ยเขาออกเป็นเปิดตานะครับ คือถ้ามันกดปุ๊บแล้ว slow เนี่ยมันเสียจังหวะในการรวบเลยนะทุกคน แล้วก็มาดักพุ่มตรงนี้ครับดูว่าจะมีใครหลุดมาหรือเปล่า แต่เขาโผล่สีนะตรงกลาง ก๊อตขึ้นด้วยนะครับ มาดูความนิ่งของน้องแล้วกัน ตรงนี้เห็นว่าดักแล้วไม่มีอะไรนะก็ต้องแบบ กระเถิบพุ่มมาหน่อยนะ อ้าวแวนตายนะ ซวยละ อันนี้ซวยจริงนะ แวนตายด้วยแต่ว่าตรงกลางเพื่อนก็ยังอยากจะเล่นกันอยู่นะเหยียบไม่โดนนะ ต้องรอ carry นะครับคนน้อยกว่าแล้วตอนนี้4-5แล้วเป็นแบบ damage หลักด้วยไงนะครับ ก็อดขึ้นก็ต้องแบบยื้อๆ โซนโซนตรง dark ไว้ก่อนนะครับ แล้วกด ulti รอแล้วนะครับ ซินเข้าไปตรงนี้ ต่อไปก่อนนะครึ่งหลอด รู้สึกว่าจะออกทอยมาหรือเปล่าครับซิน รวบตีมีมาโอ้ยหายเลยนะครับ ซ้ำดิ เรียบร้อยครับผมซ้ำแล้ว1ตัวนะ พยายามแบบ จะไล่นะ ไล่สุดไหม กบฟิกรวบก็แต่ไม่โดนนะ โอเคก็ถือว่าไล่ได้นะครับแต่ว่า แลกกับโลมไปนะครับ ตรงนี้นะ timing ดีนะเข้ามาช่วยกัน burst dark นะครับ เขากลับไปรีกันหมดแล้วนะครับ dark ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ คือน้องเขาเนี่ยเล่นเป็นระบบมากเลยนะทุกคนไม่ได้แบบ aggressive เกินไปนะครับ เน้นทำเลนเน้นชัวร์เน้นเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนไปแบบพร้อมๆกันนะครับจะไม่ค่อยมีช็อตแบบ เข้าไปล้วงโซโล่คนเดียวแล้วแบบสับของสับอะไรไม่มีนะ คือจะเล่นแบบ ชัวร์ ก็ดีนะทุกคนเล่นเป็นทีมนะครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย late game ต้องมี buff ฟ้านะครับไม่มีนี่ วิ่งทำเลนยากนะครับกว่าจะแบบวิ่งจากบนมาล่างวิ่งจาก กลางไปล่างอะไรเงี้ยคือมันช้านะครับ ต้องมี buff ฟ้าติดตัวไว้นะทุกคน ตอนนี้ตังก็พอสับเกิดสับเคลียร์แล้วนะครับ 3,000 เราต้องคอยเช็คพุ่มด้วยนะครับ ยังไงเกี่ยวไหม ยังนะครับ ตรงนี้ได้ป้อมแบบง่ายๆเลยครับผมแวนการ์ด2ตัว เหลือป้อมล่างป้อมเดียวนะทุกคน น่าจะไม่มีปัญหานะครับถ้าแบบรวมกันเล่น แวนตายอีกแล้วครับแต่ว่า ได้เรียวมะมานะครับตรงนี้สับเกิดปุ๊บ และโดดซ้ำไปครับผม เคียว มาต่อนะครับ เรียบร้อยครับผมน่าจะจบเกมเลยปะจบเกมครับผม ไฟเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นการสับที่ค่อนข้างเบสิกนะครับแข็งเสร็จเกิดต่อแล้วก็ตามด้วยเคียวนะครับ เกมนี้ก็ระยะเวลาประมาณ18นาทีมั้งนะครับแต่ว่า น้องเขาเนี่ยเล่นพลาดน้อยมากก็คือพลาดช็อตที่เหยียบซินไม่โดนแค่ช็อตเดียวนะครับที่เหลือคือ เล่นแบบเนียบๆเลยนะทุกคนแล้วเกมนี้ก็ได้เป็น MVP มานะครับน้องอาเทนาเรานะครับ10 kill ตาย2 assist 4นะครับนี่ครับ165นะก็ rate 170แล้วนะทุกคนประมาณนี้นะครับมาเป็นเกมที่ solo rank ด้วยนะครับผมครับสำหรับช่องทางการติดตามที่น้องอาเทนาเนี่ยเขาฝากมานะครับก็คือช่อง TikTok นะครับช่องนี้เลยนะทุกคนเข้าไปติดตามน้องกันได้นะครับน้องก็เป็นอดีตอ้อยอันดับหนึ่งด้วยนะครับน้องคนนี้เลยนะครับน้องอาเทนานะครับเข้าไปติดตามน้องกันเยอะๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ